ไม่ใช่อยู่ดีๆมานั่งสมาธิเลยนะครับ มันต้องค่อยๆโน้มน้าวนะครับ มีกิจกรรมไหว้พระ สวดมนต์สมาทานศีลนะครับ ให้เป็นคนมีศีลก่อนนะครับทำวัดสวดมนต์เสร็จแล้วจึงฝึกจิตตภาวนา คำว่าจิตตภาวนานะครับ ก็ไม่ใช่การนั่งหลับตาอย่างเดียว ความจริงจิตตภาวนาเนี่ยมันฝึกได้อยู่ตลอดนะครับ แต่เราก็มีกระบวนการ คำว่าจิตตภาวนาในที่นี้นะครับ ก็ หมายถึงว่าทำจิตใจให้สูงขึ้น ทำจิตใจให้มีคุณธรรม ทำอย่างไรครับ ก็คือการเฝ้าดูใจของตัวเองนะครับ ท่านก็จะสอนในเรื่องของการเดินจงกรม การกำหนดสติ นะครับ อันนี้ก็คือภาพ เมื่อกิเลสเกิดขึ้น ในใจก็รับรู้ว่าเกิดขึ้นนะครับ อาจจะมีคำว่าง่วงหนอเบื่อหนออยู่ข้างหลังนะครับ ก็ปรากฏมันมีกิเลสอะไร มันมาครอบงำ ขี้เกียจหนออยากกลับหนอนะครับ ก็กำหนดรู้แล้วมันก็จะรู้ว่าโอ้ตัวเราเนี่ยมีกิเลสเนี่ยนะครับ มันเป็นกุศลหรืออกุศลเกิดขึ้นนะครับ ถ้ามันเป็นอกุศลก็ละไป ถ้าเป็นกุศลก็พอกพูนให้เจริญขึ้น อันนี้เขาเรียกว่าจิตตภาวนานะครับ คือการพัฒนาจิตนั่นเองนะครับ อันนี้ก็เป็นภาพถ่าย เรานิมนต์ท่านมาที่สำนักงานครับ เพราะว่าถ้าไปที่วัด เดี๋ยวพวกเราก็จะติดงานนู่นงานนี่ครับท่าน ข้าราชการมีอยู่ 19 ท่าน ช่วยราชการ1 แล้วก็อพยพไปอยู่ชลบุรีน้องจอยอยู่ไหนครับ <laughs> เราเหลือแค่ 17 ชีวิต <laughs> นะครับ ก็ ยังมีศูนย์เสมารักษ์นะครับ บางทีก็แขก บ้านแขกเมืองมาเราก็เชิญมาร่วมกิจกรรมนะครับ อันนี้ก็เห็นไหมครับ น่ารักมากท่านผู้อำนวยการนะครับ อันนี้เราปฏิบัติจริงๆ ไม่ใช่จัดฉากนะครับ ท่านทำว่าปฏิบัติ อันนี้ก็ไม่เอามาทั้งหมดนะครับ อันนี้รู้สึกว่าชุดนี้จะเป็นชุดปีใหม่นะครับ หรือไม่ก็สงกรานต์นะมั้งครับ นะครับ กำหนดสติ กำหนดรู้ว่าอะไรมาปรากฏในทางใจนะครับ มันเป็นกุศลอกุศล กำหนดนั่ง กำหนดยืนนะครับ เป็นภาพที่น่ารักมากนะครับ สิ่งที่เป็นเกร็ดความรู้นะครับ เวลาจะหมดหรือยังครับ <laughs> เหลือกี่นาที จะได้ไปไวๆนะครับ นิมนต์พระยังไงนะครับ เป็นเรื่องที่ยากมาก นะครับ พระพอเห็นโยมไปนิมนต์หนีเลยนะครับ พระที่ท่านเทศไม่เป็นเนี่ย เป็นบาปนะ เป็นนิมนต์พระที่ท่านไม่อยากจะเทศมาบังคับท่านนะครับ ต้องรู้แหล่งทรัพยากรสงฆ์ครับ ไวๆนี้สำนักนิติการท่านจัดที่นครปฐมนะครับ ท่านก็ได้จากวัดชลประทานรังสิตนะครับ โอ้สุดยอดนะครับ เราต้องรู้ว่ามหาวิทยาลัยสงฆ์นะครับ มีอยู่2แห่งครับ คือมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ของคณะสงฆ์ฝ่ายมหานิกายนะครับ ถ้าเรารู้แหล่งเราก็ไปตรงนี้นะครับ แหล่งที่2ก็คือฝ่ายธรรมยุทธ์ครับ มหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยนะครับ ศูนย์ใหญ่ก็อยู่วัดบวรนิเวศนะครับ ในต่างจังหวัดก็มีนะครับ หาข้อมูลจากสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาตินะครับสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดถ้าเราอยู่ในส่วนภูมิภาคนะครับเขาจะมี ลิสต์บัญชีของพระธรรมทูตนะครับองค์นี้ถนัดด้านใดเขาจะมีข้อมูลไว้ให้เราเรียบร้อยนะครับซึ่งเป็นการที่ไม่ยากแล้วเราก็จะได้ทรัพยากรสงฆ์ที่มีคุณภาพนะครับนอกจากนั้นแล้วเว็บไซต์ของกองงานพระธรรมทูตวัดปากน้ำภาษีเจริญนะครับเข้าไปดูได้ก็มีสายพระธรรมทูตทั้งในและต่างประเทศนะครับเราดูแล้วก็ดูใกล้ๆกับหน่วยงานของเรานะครับ เวลาไปนิมนต์นิมนต์ยังไงครับต้องไปนิมนต์ด้วยตนเองนะครับครั้งแรก ยังไม่เคยเจอหน้าท่านก็อย่าโทรศัพท์ไปถึงโทรไปก็ต้องไปเจอไปเรียนท่าน นะครับไปนิมนต์ในช่วงเช้าก็ต้องดูเวลานะครับ 8:30 นถึง 9:30 นเป็นเวลาที่เหมาะสมที่จะไปนิมนต์เช้าเกินไปท่านก็ทำวัดสวดมนต์บิณฑบาต สายหน่อยเลย 3:30 นไปท่านก็จะไปกิจนิมนต์ฉันเพลจะไม่อยู่ที่วัดนะครับช่วงบ่ายก็เช่นเดียวกันนะครับก็จะมีห่วงเวลา 14 ถึง 16 นาฬิกา นะครับมืดเกินไปก็ไม่เหมาะท่านก็มีกิจวัตรของท่านนะครับสุภาพสตรีไปก็ต้องไม่ควรนุ่งสั้นนะครับ แจ้งกำหนดการให้ท่านทราบด้วยนะครับอันนี้ผมก็จะผ่านไปไวๆ มาดูการตั้งโต๊ะหมู่บูชานะครับก็ดูภาพไปเลยนะครับว่าตั้งยังไงมีธงชาตินะครับอยู่ซ้ายตรงกลางเป็นโต๊ะหมู่แล้วก็มีพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวนะครับธงชาติอยู่หน้าก็มีชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นะครับเราเอาไว้ แรกๆนะครับ เทคนิคการตั้งโต๊ะหมู่ก็คือต้องอยู่ขวามือของพระภิกษุสงฆ์นะครับ สังเกตดูนะครับต้องอยู่อย่างนี้นะครับถ้าเป็นอีกด้านซ้ายมือก็จะผิดทาง นะครับพระพุทธรูปไม่ควรผินพระพักตร์ไปทางด้านทิศตะวันตกนะคนไทยเขาถือจริงๆแล้วไม่มีหลักในศาสนานะครับว่าผิดหรือถูกนะครับแต่ว่าเราก็หลีกเลี่ยงได้ก็ควรจะหลีกเลี่ยงนะครับ การตั้งโต๊ะหมู่บูชานะครับไม่ควรจะมีพระพุทธรูปอะไรเต็มไปหมดเลยนะครับถ้าให้สวยงามให้เรียบง่ายก็ควรจะมีพระประธานหนึ่งรูปหนึ่งองค์ก็พอนะครับ มีภาพเคารพนะครับมีเกจิอาจารย์นะครับรูปปั้นเคารพของท่านนะครับถ้ามีอย่างนี้เราเจ้านายบอกว่าเอามาตั้งหน่อยแล้วเราจะตั้งยังไงนะครับตั้งอย่างนี้ครับพระพุทธรูปต้องอยู่สูงนะครับถ้าเลี่ยงไม่ได้ว่าจริงๆไม่อยากให้ตั้งแต่ว่าท่านบอกว่าแหมทำบุญได้ทีหนึ่งผอ.อยากจะเป็นสิริมงคลก็เอามานะครับอย่าไปตั้งเสมอกับพระพุทธรูปนะครับเพราะท่านเป็นพระเกจิอาจารย์ รูปเคารพนอกพุทธศาสนานะครับ ท่านได้มาท่านก็ไม่ควรจะเอามาวางนะครับซึ่งทุกท่านก็คงจะทราบดีนะครับมาลัยบูชาพระพุทธรูปนะครับได้พวงมาลัยมานะครับบางทีเราไปเจอพระพุทธรูปอยู่หน้าสำนักงานไม่รู้ใครเอาพวงมาลัยมาคล้องคอให้ท่านนะครับท่านก็เป็นสายันสัญญานะครับเป็นกุ้งสุทธิราชวงศ์เทวันนะครับอันนั้นก็ไม่เหมาะนะครับควรจะเอาวางใส่พานบูชาให้เรียบร้อยนะครับ ทีนี้เป็นปัญหาคาใจว่า วันหนึ่งนะครับเรายังไม่ได้เป็นผอ.เขาเชิญเรา เป็นประธานจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยนะครับ ลุกขึ้นแล้วก็ต้องมีคนอัญเชิญเทียนชนวนไปทีนี้จะจุดยังไงล่ะครับพิธีกรก็บอกว่า บางท่านก็บอก เรียนเชิญท่านประธานจุดธูปเทียนพิธีกรบางท่านก็บอกว่าเรียนเชิญท่านประธานจุดเทียนธูป เอ๊ะตกลงจะเอายังไงอันไหนมันถูกอันไหนมันผิดนะครับอันนี้ก็มาแลกเปลี่ยนกันในวันนี้นะครับ จริงๆแล้วคำตอบก็คือไม่มีอันไหนผิดอันไหนถูกท่านจะจุดเทียนให้เสร็จก่อนแล้วค่อยจุดธูปก็ได้ ท่านจะจุดธูปก่อนแล้วค่อยมาจุดเทียนก็ได้นะครับ มีคำว่าจุดธูปเทียนมาก่อนนะครับดังนั้น ผมได้ ถามสำนักงานพุทธศาสนาแห่งชาตินะครับท่านครูบาอาจารย์รุ่นเก่าๆที่มีความรู้ท่านก็บอกว่าโบราณนะจะจุดธูปก่อนครับ จุดธูปให้เสร็จก่อน จุดทางซ้ายมือของเราไล่ไปตามลำดับครับ1 2 3แล้วก็ไปจุดเทียนทางซ้ายมือของผู้จุดนะครับแล้วก็ไปที่ขวา โบราณเป็นอย่างนั้นนะครับ ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นครับเขามีความหมายว่าธูป3ดอกนะครับหมายถึงบูชาพระพุทธเจ้าบูชาพุทธคุณ3นะครับพุทธคุณ3ก็มีพระปัญญาธิคุณพระบริสุทธิคุณพระมหากรุณาธิคุณ นะครับเขามีความหมาย โบราณทำอย่างนั้นพอจุดธูปเสร็จปุ๊บก็ไปจุดเทียนทีหลัง นะครับดังนั้นถ้าเราไปเห็นบางท่านเชิญแล้วท่านจุดธูปก่อนก็หมายว่าท่านทำผิดนะครับไม่ผิดแต่ท่านถือคติแบบโบราณ ในปัจจุบันนะครับเราจะเห็นว่าอ้าว ไหนๆก็จุดเทียนกันก่อนแล้วพิธีกรก็เชิญจุดเทียนธูปก็อย่างนี้ก็มีนะครับปัจจุบันนี้ทำไม ถึงมีการจุดเทียนก่อนแล้วจุดธูปนะครับ สันนิษฐานว่าเป็นการสะดวก พอทำไปทำมาเทียนชนวนก็ไม่มีก็เลยจุดเทียนก่อนแล้วก็เอาธูปมาต่อที่เทียนนะครับมันก็เลยกลายเป็นจุดเทียนก่อนไปโดย ปฏิบัติสืบๆกันมานะครับถ้าทำอย่างนี้มันก็ไม่ผิดนะครับ ถือว่ามันเลือนมาแล้วก็ปล่อยไปแต่เราอธิบายได้ว่า เทียนสองเล่มหมายถึงอะไรนะครับ เทียนสองเล่มหมายถึงบูชาพระธรรมและพระวินัยนะครับสมัยก่อนพระพุทธศาสนาเราไม่เรียกว่าพระพุทธศาสนานะครับเรียกว่าธรรมวินัยนะครับต่อมาจึงมีการเรียกพระพุทธศาสนาจนถึงปัจจุบันนี้นะครับดังนั้นเทียนก็บูชาพระธรรมนะครับ อันนี้ผมจะผ่านไปไวเลยนะครับสุดท้ายนะครับเป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยในเรื่องการรับศีลห้านะครับ เราเห็นมัคคนายกนะครับ มัคคนายกเนี่ยคือผู้นำทาง ถ้ามัคคทายกเนี่ยแปลว่าผู้ให้ทาง ถ้าจะเรียกให้ถูกก็ต้องเรียกว่ามัคคนายกนะครับผู้นำทางสวรรค์ผู้นำทางธรรมนะครับ เวลาสมาทานศีลรับศีลเนี่ยนะครับ มัคคนายกเราได้เห็นบ่อยเลยสาธุสาธุดังมากเลยนะครับเอะอะก็สาธุ ไอเราเองก็ไม่แน่ใจว่ามันใช่ไหมบางทีเอ้าก็ตามกันไปเขาสาธุเราก็สาธุดังนั้นไอ้ประเด็นที่7ถึงบอกว่าสาธุเนี่ยมันสาธุถูกที่หรือผิดที่สาธุหมายถึงอะไรกันแน่นะครับ ในภาษาบาลีนะครับกับผมจบอักษรศาสตร์มหาบัณฑิตนะครับดังนั้นขออนุญาต สาธุจริงๆนะแปลว่าดี นะครับนัยยะที่หนึ่งนัยยะที่สองสาธุแปลว่าขอโอกาสหรือขออนุญาตถ้าผมมาในถึงที่ประชุมนะครับผมก็ขอโอกาสก็คือพูดคำว่าสาธุขึ้นก่อนนะครับ เราก็จะมี ตัวอย่างอยู่บ้างนะครับ จริงๆสาธุนะแปลว่าดี แปลว่าขอโอกาสนะครับ ถ้าบอกว่าดีอย่างเช่นเราไปถวายทานอะไรเนี่ยเขาให้อนุโมทนา